ไปถ้าเรียงมาเป็นพี่บอยซิกครับผมมีอะไรขอบคุณแฟนๆไหมครับ
ก็ขอบคุณนะครับถึงผมจะเป็นตัวสำรองนะแต่ก็เห็นมีคนโหวตหลายคนเหมือนกันแล้วก็ เดี๋ยวรอฟังแจ็คแล้วกันฮะนะตามสัญญานะฮะ
อะไร
ท่านต่อไปนี่เรียงเลยจริงมีโหวตผมด้วยขอบคุณมากที่โหวตนะฮะแต่ว่าจริงๆให้10ท่านจากผู้เล่นแข่งเองดีกว่านะครับไม่ต้องถึงมือเลยทีอะไรอย่างนี้ นะ ไม่ใช่ใช่ไหมท่านต่อไปถ้าเรียงมาเป็นคุณแจ็คครับผม มีอะไรขอบคุณแฟนๆที่โหวตไหมครับ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากที่โหวตให้แจ็คนะครับ
แค่นี้เหรอ
แค่นี้แหละพี่แล้วพี่อะไรอ่ะพี่
เอ้ย
เดี๋ยวไว้เคลียร์กันนะสองคนนี้นะฮะหลังไป
แต่แจ็คว่าพี่บอยแกน่าจะเรื่อยๆนะ เพราะว่าลูกผู้ชายเขารักกันเรื่อยๆไงแกพูดอยู่เสมอแหละ
อ้าวค้าง โอเคตอนนี้เราอยู่กับทีมห้ามโดดนั่นเองนะครับ กับเซอร์ทั้ง4ท่านเดี๋ยวเรียงทีละคนละกันนะจ๊ะ ท่านแรกเป็นอาร์ตบล็อกเกอร์ก่อนเลยแนะนำตัวหน่อย ไม่มีใครรู้จัก
สวัสดีครับ ผมเคนธีรเดชนะฮะ เหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมคือ
ฮะ
มีช่องทางติดต่อไหม
พี่ช่าง
ติดตาม
088
ไม่ใช่แล้ว
อ๋อมี
ช่องทวิต
ขอช่องทวิตนะ มีครับเป็น https://www.twitch.tv/hrkchannel นะครับ
เหนื่อยไหม
โคตรเหนื่อยเลย
<laughs> ฝากด้วยอ้าวเขามีอัปเดตอะไรบ้างหรือไง แป๊บหนึ่งรอก่อนอ่ะท่านที่สองคุณแจ็คครับผม Capta1nJackZ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผม ชื่อแจ็คนะครับ
มีช่องทางเพื่อจะ
ช่องทางอ๋อติดต่ออะไรเงี้ยแหละครับผมตอนนี้ก็ live stream สดอยู่ใน TwitchTV นะครับ ชื่อช่องว่าแจ็คดอลสันทีวีนะครับ ฝากติดตามกันด้วย
ตามชื่อที่ขึ้นหน้าจอไม่ใช่นะครับแจ็คดอสันทีวีนั่นเอง
ไม่ใช่ครับพี่
มีสะกดให้ฟังหน่อยไหม
JACK DAWSON TV
อ๋อ ขอบคุณครับผมท่านที่สามคุณปิ๊ง
ครับผม
สวัสดีค่ะ ปิงเลดี้ค่ะ แต่ชื่อช่องชื่อปิงกระจูนะคะ สะกด
ตาม ว่าไง
PINK PINKGUSCHU นะคะ อย่าอ่านว่าพิงกูสฉุนะคะ ไม่เอา
ใครเป็นคนอ่าน ห้ามอ่านอย่างนี้ด้วยนะ
ใช่
ท่านสุดท้ายมีคนโหวตมาด้วย คุณไอรีนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไอรีนค่ะ ไม่มีช่องทางการติดต่อนะคะ
ไม่มี live stream อะไรอย่างนี้เหรอฮะ
ไอรีนอยู่กับผม
อ๋อไม่ยังค่ะ
ไอรีน
อ๋อ
อยู่กับ
อยู่กับผม
อยู่กับผม นะ
JDS TV ค่ะ
อ๋อมีอะไรก็ไปเล่นกับคุณแจ็คแทนใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคก็ติดตามที่ช่องคุณแจ็คได้เลยนั่นเอง ขอบคุณทั้ง4ท่านด้วยนะครับอีกท่านหนึ่งจะเป็นพี่บอยนะครับ ไม่สิ อีกท่านหนึ่งเป็นนักล่าที่มาอยู่ทีมนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเจอกับพี่บอยนะครับก่อนจะไปเล่นกันเนี่ยมีอะไรฝาก พี่บอยจอยสติ๊กไหม
ผมจะบอกเลยว่าผมคนเดียวเอาอยู่เกมเนี่ย ผมจะจุกคนเดียวเลย
กอไก่ทั้งคนเดียวเลยนะทั้งเกม
กองเกียวเกยกี้เอกเอ๋ย
วันนี้ผมคงไม่ได้พูดอะกอไก่
เอาเรื่อง
สาวๆเป็นไงสาวๆสองสาวมีอะไรฝาก พี่บอยไหม สองสาวเงียบนะฮะโอเคผ่านนะครับ
นี่แหละพี่บอยไม่มีผู้หญิงสนใจหรอก
โอเคเดี๋ยวเราจะ แวะเข้าไปในเกมเลยแล้วกันนะครับ บอยซิกบอกว่าถึงผมจะมาแทนมิโนรุแต่บอกเลยฝีมือไม่ต่างกันว้า สุดๆจริงๆอย่าลืมพก offering ด่านสุสานรถด้วยนะครับคุณแจ
ได้ครับ
เกมเมื่อกี้เขารอด2แล้ว เรายังไงดี
ไอเทมห้ามใช่ไหม
ไอเทม เขาลำบากกว่าเรามีไม้ไม่ต้องดีกว่า เขากระโดดยากเรามีไม้เล่นอยู่
ได้ โอเคครับ
โอเคครับ
โกเกยโกเกย
กอไก่กะครับ
อะไรมีตามสัญญาด้วยเหรอ
อ้าวถ้าเกิดผมตายไงเอ้ยถ้าเกิดผมตาย
สัญญาใจ
พี่บอยเขาจะให้ผมไปบอกชอบอาจารย์ฟุกแล้วอ่อยใส่ด้วยแต่ถ้าเกิดผมรอดพี่บอยก็ต้องมาบอกรักผมแล้วก็อ่อยให้ผมฟังไง
อ๋อ เป็นไง โอ้โหเอาแล้วครับ บันเทิงแน่นอน
มีแต่ทางที่ดีๆเนาะ
<laughs>
หรือพี่เอกจะเอาด้วยครับ
โอ้โหย
พี่เอกจะอ่อยกับผมไหม
ไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตายรอบเนี้ย
นี่
พี่เอกอ่อยหน่อยเร็ว
มันฮะ
จะคิดถึงอ่อยหน่อย
อ๋อย
อ่อย โอ้เซ็กซี่
ขนลุกว่ะ
คนลุก มีคนขอแต่เมื่อวานแล้วอ่อยกับเสียงท่อเนี่ย ก็สอนกันไปวิธี
เออ
how to ท่อนะฮะ
ผมทำไม่เป็นอะเสียงท่อพี่เอกอะโหดร้ายมาก
เคยมีคนขออ๋อยกับท่อพร้อมกันน่ะโอ้โห
มันเป็นยังไงพี่
เป็นไง
โอ้ยอย่าเลยนะ
<laughs> เดี๋ยวรอโหลดนิดนึงนะ มีคนหนึ่งช้าครับทีมนี้แล้วได้โหลดแป๊บเดียวเรียบร้อย
เริ่มเกมแก้ว
กูก้างกองไก่กล้วยกะ
คือกายพี่เกก
ก้างกองไก่
ก้างของไก่
กระเงื้อจะเงื้อ
อุ้ย
งางงองแง้ว
นอ
งางอก
เนิร์ดนี่ใส่ perk มาเต็มด้วยนะฮะตายแน่
แกโกแง้วแกโกแง้ว แกโกแง้ว
ไหนโชว์ไหนโชว์ไหนได้ทั้งวันไหนโชว์
แต่ทั้งวัน
แกยังวางอ่ะเอ้ยไงอ่ะ ฟังว่าวอ่ะ พี่ก่อนกับพี่บอลอ่ะ
การกลางกดกลางไกล การกลางกด
ห้ามโดดหน้าต่างนะ
ทำโดดวางไม้ได้
โอ้อย่างนี้
อ่า ไหนบอกได้ทั้งวันนะ
เปลี่ยนเป้าแล้วเปลี่ยนเป้าเปลี่ยนเป้า
เอ้ยมัน
เปลี่ยนเป้าแล้ว
แกยังกวาง
อ้าวพี่บอยพี่บอยใจเย็นพี่บอย
เอ้ยพี่บอย
ฮัลโหล
มันห้ามฟัน
เดี๋ยวบอกพี่บอย
พี่กวางยังจะฆ่าแกแก้ว โอ้ลูกผู้ชายเขากันเรื่อยๆไม่ใช่เหรอพี่บอย อย่างนี้ไม้จะมีประโยชน์อะไรนะ
บอกแล้วบอก
ยิงโกดยิงโกดโกดแก้วยัง ยัง
พี่เกกอยู่ไหน
โอ้ย ลืมกด
อ่ะ
อยู่ก็
พี่เกก
พี่เบิร์ดตี
บอกโกด
พี่เกกอยู่
เบิร์ด
บอกโกด
ไหน
ตีทีหนึ่ง
เก่งกับเกเกอร์
บอกโกด
นี่ไกลเนี่ย
เกาเอง
ไกลกินเหรอ
ใกล้ใกล้
พี่เกกอยู่ไหนกะ
เดี๋ยวไปหานะเดี๋ยวไปหา โอ้
เรียบร้อยเหลือ2ท่านแล้วครับเหลือคุณริงครับร็อกเกอร์ที่ยังไม่โดนตีนะตอนนี้
เก็บปิ้งก็ปั่นไป
บอกแล้วผมทั้งวัน
อันแด่ มีเก็บเครื่องด้วยนะ
เอ้ยเปิดเอาของในกล่องได้ใช่ไหม
ได้
การกอกการ
ผมเริ่ม
ลืม
กอก
การก้อแก้ว
การกอก
ขอโทษลืม
อ่ะจะเจอไหมฮะ
เมื่อกี้ใครอ่ะเสื้อม่วงๆ
ผมอยู่รถเหลืองผมอยู่รถเหลืองว่าปั่นไฟลูก
ปิ๊งปิ๊ง
อุ๊ยอุ๊ย โกนแก้วโกนแก้ว
กอนแก้ว การไกลกัน
ไม่โดน ไม่โดนอ่ะ
โอ้ไม่เห็น
ไม่โดนอ่ะ
นั่นแน่ มีหาตู้ด้วยนะฮะส่องตะเอก
เจ๊ปิ๊งอยู่ไหนครับ
อยู่ไอเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ไอบ้านรีสอร์ทอะค่ะ
เนียนเนียน
บ้านรีสอร์ทซ่อมอยู่
เนียนเนียน
เออต้องปั่นด้วยกันมาถึงจะแต้มเยอะ
เนี่ยปิ๊งมี ลีดเดอร์
ต้องบอกเลยว่าไม่มีใครหยุดเขาได้จริงๆนะครับ แม
เก่งจริงๆเกินพี่เกด
่ เก่งจริงหรอ
อันแน่
เก่งจริงๆเลย
โอ้โหร้องกันใหญ่เลยนะ แข่งกันร้องนะ
คุมงานคุมงาน
เร่งมือเขานะ อยากจะช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้
เหลือ2คนฮะเหลือ2คนเราดูมุมมองเซอร์แล้วกันนะครับ บอกว่าพี่บอยนี่หายเลยฮะ
อุ้ย
มีทำระเบิดด้วยไอรียังซ่อมอยู่นะครับ เอาละเหลือ2 เครื่องแล้ว
เกิดกล่องไงก้างก้าง
มาแล้วมาแล้ว พาเอาไปก่อนพาเอาไปก่อน
ไปก่อนด้วยนะ
พาเอาไปก่อนจะเปิดกล่องพาเอาไปก่อน
กลางออกมาแก้ว
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้กอด
โอ้รอดด้วยนะรอดด้วยนะ โอ้
มาแล้วเหรอ
พี่บอยจะได้เห็นไอรีนไหมเนี่ยสบายสบายเลย
ผมนึกว่าพี่บอยเขาจะเล่นเรื่อยเว้ย
เอามาทำไมเนี่ย
แม่งพลาดเลยใส่ตาดำมา
นี่ใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ใช่ไหม วาง
ใช้ไม่ได้ใช้หินด้วยนะ เนียนเลยเนาะไอรีน
กูกู้กูกู้
กู้กู้คือไก่
แย่แล้วฮะคือประเด็นเจอคนเจ็บนี่แหละป่วนนะครับเกมเนี่ย
ผมใส่ตาดำมา
ป่วนตาดำฮะตอนนี้
บิ๊กไอเหรอ
เอาเสร็จเลยนะ
เอาเก็บกันใกล้
ๆโอเค
อุ้ย
เอาแล้ว
วางไม้เล่นหน่อย
จะบัน
ไม่ได้วางเลย
แจก killer ยังไม่เจอ2คนนะครับยังเหลือด้วยฮะ
มีไหมอะฆาตกร
แหม มีไม้ด้วยนะ
ประตูอยู่ไหนเนี่ย
โอ้
เปิดอยู่ประตูนึงค่ะ
กี้เกตกู้กู้ กี้เกตกู้กู้
เหลือไอรีน
ไอรีนเนียนไว้
คนเดียว
ลูกพ่อ
คนเดียวแล้วตอนนี้ ก้อนหินก้อนหิน
ก้อนกระกูกี้
กระกูก็กา มีคนบอกจะได้ยินเสียงสาวๆวิ่งสองคนนี้
ก่อย
กาเก้นกัน
ก่อย
กัน ก่อย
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 เอาละ
เปิดประตูให้หน่อย
เกิดแก้วเกิดแก้วไอ้กี
เปิดแล้ว2อันเปิดแล้ว
เกิดแก้ว
โอเค
รอตีหน้าประตู ดูตามเลยเฮ้ย
ประตูแล้ว
ถ้าคุณไอรีนออกนี่3คนเจ็บนี่โดนตีล้มได้เลยนะ
ไอ้กีอย่าเพิ่งกอกอย่าเพิ่งกอก กอก่อนกอก่อน ปั๊มแต้มปั๊มแต้มไว้เดินชนฆาตกร
ปั๊มไปนะเดี๋ยวเขาอยู่ในตู้รอทำเลยทำ
ใกล้เกย
อยู่ในตู้รอเลยนะ
ปั๊ม
กับแก้ม กับแก้ม
กำแก้มกำแก้ม
โดนแน่
เอาเลยเอาเลย
ก่อย
กำแก้ม
กำแก้มด้วยนะ เอาละพาไปตู้หน่อยปิ๊งนั่นไงตู้หน้าเลยพี่ ปึ๊บ คนละตู้
ไปไกล
ออกตู้แล้วนะออกตู้แล้วนะ ยังไม่เจอไอ้นี่เลยอ่ะพี่บอย
โกนแก้โกนแก้
พี่บอยยังเดินหาอยู่นะฮะตอนนี้ นี่ก็เดิน
ว้าย โกนแก้
ไปแก้พี่บอยอีก แต้มนี่เต็มกันแล้วเนี่ย
สุดยอดทีมในฝันเลย
บอก
โกนแก้โกนแก้
เว้ย
ทีมในฝันด้วยนะ
แต้มเต็มยังพวกเรา
ตู้
ยัง
มีใครไปบอกพี่บอย มีใครบอกพี่บอยไหมฮะไออยู่ไหนเนียนเนียนเนี่ยเนียนเนียนเนี่ยเนียน
โกนแก้ โกนแก้
คนบอกหาไม่เจอสักที
โดนอ่อยแน่พี่บอย
โดนอ่อยเนี่ย
โดนอ่อยแน่
โดนอ่อย
เอา
เจอไหม
เอา
เอาเจอเอาเจอ
มาดีบักมาดีบักแล้วมาดีบัก
ไม่เจอตัวแล้วตอนนี้ไม่เจอตัวแล้วโอ้เจอตัวแล้วฮะโดน ตีไว้เอาตีหนีไปต่อเลยยังไงฮะ
พี่บอย
อุ้ย
ดึงหลังมาไล่ไอรีนด้วยไอรีนนี่หนีไปทางนู้นแล้วครับผม
อย่ากึกกอกอย่ากึกกอก หิวหิว โคตรฮา
ไหนคุณไอรีนกอไก่เร็ว
กล้วยกล้วยเขามาแล้ว
กล้วยกล้วย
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 กล้วยกล้วยเหมือน
เอากล้วยเกยเกย
เอ้ย
โกนแก้ว
เกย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 
เอ้ย
เอาแล้วกล้วยกล้วย
เอา
เอาแล้วฮะ
กล้วยกล้วย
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 ไก่กินเดี๋ยวก็กล้วยนะ
เก็บกล้วยกล้วยนะ
โอ้ยกูอุ้ยลืมแทงหลังอ่ะ
ลืมแทงด้วยนะ
โอ้แต้มหนีเต็มแล้วอ่ะ
เอาละฮะตามกันไป3 เมตรครับตอนนี้
เอามาเกาแก้มกล้วยเกลือ
ช่วย แก้มกล้วยเกลือ
กล้วยเกยกล้วยเกยกล้วยเกย
พี่โกนแก้ว
อุ้ยกิงโกน เอาละฮะช่วยแล้วฮะ
ยิงโกน
ช่วยสาวยังไง โดนไล่ต่อตรงนี้ฮิวได้ขั้นหนึ่งขั้นหนึ่ง
อุ้ย
ในลิงก็หนีออกไปก่อนนะฮะฝั่งนี้ฮิวได้แล้วครับ
ไก่แก้วโอ้ย
โดนแน่นอน
กี้เกต
โกดแก้ว
กี้เกตโกยแก้ว
พี่เกดโกนกุ้ง
กุ้มกุ้ม กุ้มใจ
แกงกังอ่ะ
แกงกัง
แกงแกงไก่โกน
ไม่แทงหลังอ่ะ
แกงไก่โกน
แกงกังก็คือแทงหลังไงพี่เอก
แกงไก่โกน แกงไก่โกน
แกงไก่โกนเนี่ยนะ
แกงกังแกงไอ้โกน
เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วใครจะช่วยคุณเอกได้หรือไม่ ผมไปเจอข้างหลังตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยไปโอ้สวยงามเอาละครับจะรอดสีป่ะฮะ
โกโกโก
ตอนนี้หนีได้แล้วเนี่ยเอาไง
ก๋วยกำกินเกย
ใครโดนไล่อ่ะ
รอโอ้โหไอรีนนี่เนียนมากอ่ะ
ไก่ ไก่กินกองใกล้
ไก่กิน
ไปกินกู้กู้ เกากามกูกูกล้วยกล้วย
โอ้ ดู <laughs> เนียนปุดปุดเอาละ เอาละแย่แล้ว
โดนแน่พี่บอย
โดนแน่โดนแน่โดนอ่อย สาวคนนี้ก็ว่างงานอยู่นะ
กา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 แก้ว
กาแก้วกาแก้ว
กากาแก้ว
กาแก้ว
กากาแก้ว ก๋วยกามก๋วยกาม
เรามาดูคุณแจ็คกับพี่บอยดีกว่าพี่บอยยังไงไล่ถูกคนไหมเนี่ย หาอยู่หาอยู่เอาเจอดัก
โอ้ยกิ้ว
อุ้ย
มันปิ๊งยังหนีได้อยู่นะฮะ
กล้วยกล้วย
กล้วย
โอ้ย
หน้าประตูแล้ว ยังไงพี่บอยบอกว่าหาเหยื่อก่อนตอนนี้
ก๋วยกามก๋วยกาม
มัว
อ๋อ
เอาละฮะ
กรอบกลางกรอบกลาง
กอกกังกอกกัง
กรอบกลาง
เอากอกใกล้ๆ
อ้าว
เอาโกด
ตอนนี้ไม่มีปากหลักแล้วฮะ ช่วยยังไงดีครับผม นี่มีกวากมือเรียกอ่ะ อ๋อ
เอ้ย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 เอ้
เอาวางเลยเอา
ยกล้วยกล้วย
เฮ้ยเอาเฮ้ย
กล้วยกล้วยกี้กอยกับกวางแกแก้ว
กิ้วก่อยกิ้วก่อย ขอบคุณครับ
กาแก้วกาแก้ว
มากิ้ว
อุ้ย ก๋วยกาม
ว้าวไปเด็
<laughs> ยังลุ้นพี่บอยกับคุณแจ็คอยู่นะอุ้ย
กล้วยกล้วย
กี้เก
เรียบร้อย
ก
กล้วยกล้วย
กี้เกก
กัด
อ้าว
ก้อย
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
กล้วยแกกล้วย
กิ้วกิ้วกิ้ว
กล้วยกล้วย
กาแก้วกาแก้ว
สวยแล้วฮะ
อุ้ยแทงว่าว
อ้าวแทงว่าวด้วยอ้าวงานเข้าแล้ว
กล้วยกล้วย
กล้วยไก่กล้วยไก่กล้วย
ยังไงวิ่งจิ้มจิ้ม โอ้โหลงเบสเมนต์ด้วยฮะคุณผู้ชมครับ เอาแล้วฮะ คุณแจ็คต้องไปอ่อยใส่ป่ะเนี่ย ยังไงมีใส่ได้ด้วยนะพี่ไปบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามากวักเรียกพี่ โอ้โหเจอเยอะขนาดนี้
โอ้ย
กี้เกก
กล้วยเกย
เอาละ
กล้วยแกกล้วย
กิ้วก่อน
อู้
ไปช่วยไปช่วยไป
ย
ไอรีนไอรีน
ช่วย โดนไล่
กล้วยแกกล้วยไอรีน
แล้วเขากลับไปอ่ะ
ไอรีนกล้วยแกกล้วย
กาแก้วกาแก้ว
เจอดักหน้าปากซอย
พี่บอยฟันแจ็คคนเดียวนะ
ขอคนหลัง
โอ้ย กึกกะกุกกาก
ตรงนี้หิวเสร็จนอนอีกรอบ ยังไงรอดสองเปล่ารอดสองเปล่าเออ คุณแจ็คยังมีปักมีดอยู่นะฮะ ฝั่งนี้ฮิวหน่อยไหมฮะโอ้ยฮิวไม่ได้ครับโดนไล่
อุ้ย อุ้ย
นั่นไงไปฮิวคนนั้นไงเสียเวลา อิง เอาละฮะไอรีนแบกเกมแบกเกมแบกเกม
เสียเวลาอะไรวะ
ช่วยคุณแจ็คก่อน โดนอุ้มแล้วล็อกเกอร์ ยังไง
เอา
อ้าว วืดอีกโอ้
เอา
พี่เกดแกงกัง
ตายแล้ว
ไม่
เป้า
ไม่พืชมันไม่ลงอ่ะ
แกงกังเป้าอ่ะ
ตายแล้ว แทงหลังวืดอีก
โอ้โห
โดนแขวนจ้า เอาละฮะ เจ็บหมดอยู่แล้วฮะตอนนี้ เฝ้าดูอาการนิดนึง
ตกเลยก็ได้นะ
หนีมีเพื่อทีมเพื่อทีม
กงไปกล้วยพี่เกดเกล
For team for team
ว่าทีม หมายมีเอาแล้วช่วยได้แล้วฮะ
เร็ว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 
ช่วยได้แล้วช่วยได้แล้ว ยังไงยังไงยังไงมาแล้ว killer ไล่คุณไอรีนอยู่ป่ะฮะ
กอบเกยกอบเกย
กอกเกยกะ
กอบเกย
ออกเกย
กอบเกย
โอ้ย
หน้าประตูก็ออกไม่ได้ด้วย ปักวืดป่ะถ้าปักวืดครั้งแรกนี่วืดยาวเลยนี่ นั่นไงนั่นไงงานแล้ว
งานก็แก้ว
งานแล้ว
ใต้ดิน
เอ้า
พี่เกด กุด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 แก๊กกุดแก๊กกุด
นี่เขาเรียกว่าเพื่อทีม ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
เอาแล้วขวางเอาแล้วขวางกันเลย เอายังไง
โอ้ย
วางวืดไปเอาแล้วฮิวคืนนิดนึงฮะฮิวคืนนิดนึง ฮิวคืนนิดนึง
เกาไก่กูกูกล้วยกล้วย
กอบเกย
โก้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 
กอบเกย
กอกเกย
เกาไก่กูกู
กอกเกยไก่กิน
กอบเกย
กอกเกย
กอบเกย
ไอรีนโดนไล่อยู่ฮะคุณผู้ชมฮะ
กล้วยกล้วย
ยังไงโอ้
โอ้
ยโดนจนได้แย่แล้ว
เอาลืมแทงอีกแล้ว
โอ้และไกลประตูด้วยนะ
ไก่ประตู
ไกลประตูด้วยนะ เอาละพี่บอยซิกบอกมีแผน เอาแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ
ไก่จีนก็มาแก้ว
โอ้ยวางสวยงามครับผม1,000
กวยกาบกากกวยกาบกาก
ยังไงปุ๊บปั๊บมาโดนจ้น
โอ ย
จะได้ออกกันเลย
อุ๊ย
เอาแจ็คไงเอาด้านบนเจอตัวโอ้โหยังได้อยู่นะฮะเอารอฮิวก่อนนะครับคุณแจ็คครับฝั่งนี้ไล่คุณปิงอยู่ปิงนอนแล้วจ้า
กลางแล้ว
กิ๊กเอก
กลางแล้ว
กากาเกล
เอามีกระโดดหน้าต่างห้ามโดด
เกียวเกียว
เอาละไม้ข้างหน้ายังมีอยู่
ห้ามโดด
เอาละหิวก่อนไหมหิวก่อนไหม ทันไหมเพื่อทีมอ้าวนอนคู่กันไปครับด้านหลังยิงไม่เสร็จด้วยฮะเอาฮิวพอดีฮะเอาไงดีครับสองสาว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 อุ้ยเหลือไอรีนเดอะแบกอีกแล้วครับ
โอ้ย
จะเต็ม
ผม
ขาด
แล้วจะเต็มแล้ว
ขี้เกียจการกอกการกอกการกอก
การกอกการกอก
การกอก
จะเต็มแล้ว
การกอกการกอก
เอายังไงซ้ายบนอุ้ยตีล้อยางตีล้อยางเอาละฮะคุณไอรีนครับตอนนี้
ไหนประตูอะ
เดอะแบกเดอะแบก
หลังรถเหลืองพี่
เอาละฮะยื้อให้สองคนนี้คลานออกได้หรือไม่ โอ้ยนี่ให้สาวแบกเหรอสองหนุ่มเนี่ยโอ้โหอะไรเนี่ย
ไก่กิน กูกู
<laughs>
เกาไม่ไล่แล้วว่าเขาไปไหนไม่รู้
โอ้หาไม่เจอแล้วหาไม่เจอแล้ว
จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว เขามานี่เขามานี่
อ่ะเห็นละเห็นละเห็นละ พี่ปิงมานี่
นี่อยู่นี่อยู่ไหมอยู่ไหม
อ่ะเห็นละเห็นละ
อยู่ไหมเอาละหิวก่อนฮะไอรีนเดอะแบก
โอ
อ๋อ้
ลาก่อนนะ
เอาแล้วโดนอุ้ม โดนอุ้มแจ็คโดนอุ้มแล้ว อยู่ให้นิดนึงเหลือเอกนะฮะตอนนี้ช่วยได้ไหมฮะ killer น่าจะเห็นอยู่ครับโอ้แล้วไปแล้วฮะแล้วสองสาวอยู่ใกล้กันด้วยฮะตอนนี้ ไง
กล้วยเกากล้วย
เกากาแก้ว
กับกาแก้ว
เอาเขา
อยู่หน้าประตูแล้ว
แกกินกล้วยกล้วย
กากีกา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วช่วยได้ไหมช่วยปื๊บปื๊บยังไง
ไกไกไก
วี
ไกแก้ว
killer ดักต่อครับ
ออกเลยออกเลย
ยังไงฮะแล้วใคร
ออกเลย
โอ้ย
แจ็คดีกว่าเอาแล้วงานเข้าแล้วคุณแจ็ค โอ้โดนอุ้มแล้วฮะ โอ้นี่นอนเลยแล้วเนี่ยแต่หลังฮิวฮาร์ดล็อกเกอร์ไปก่อนครับไอดียังไงฮะน่าจะ
พี่แจ็คกาแก้วแจ็คตายแล้ว
ตายแล้วเปล่า แจ็คตายแจ็คตาย
ต้องยอมแล้ว
ออก
ออกเลยออกเลย
ไม่
ที่สุดก็ทำภารกิจได้เลยนะพี่บอย เฮ้ยแต่คะแนนเราชนะนะคนละโค้ช
ไอ้
เฮ้ย
ยะ ไอ้ยะ
คะแนนเราไม่น่าจะพลาดนะสำหรับทีมห้ามโดดนะ นี่มาทันทีเลย
<laughs>
ต้องบอกว่าฟอแจ็คจริงๆอ่ะนะ นั่นแหละแจ็ค โอเคเดี๋ยวลากๆมารวมกันแล้วกันเนาะ
ได้ครับผม
ก่อนจะแยกย้ายนะครับ